ดีเจต้นหอมขับรถเที่ยวผู้ชายเปิดประสบการณ์ผู้ชายขายน้ำครั้งแรก ดีเจต้นหอมศกุนตลาเปิดรายการใหม่ที่มีชื่อว่าหอมรับแขกทางช่อง YouTube ต้นหอมชนีอินดี้ซึ่งเนื้อหาของรายการนี้นั้นก็น่าสนใจสุดๆ กับการพาไปเปิดโลกเกี่ยวกับอาชีพ sex worker sex worker หรือผู้ให้บริการทางเพศในไทย และสำหรับ EP ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวนั้นดีเจต้นหอมได้ทำคอนเทนต์เปิดโลกผู้ชายขายน้ำ โดยมีการขับรถออกนอกสถานที่ตระเวนไปในย่านที่มี sex worker ผู้ชาย ยืนรับลูกค้าอยู่ข้างทาง ซึ่งก่อนที่จะพาขึ้นรถมาสัมภาษณ์ดีเจต้นหอมก็ได้มีการขออนุญาตทุกคนเรียบร้อยแล้ว ว่าจะพานั่งรถพูดคุยกันเท่านั้น ซึ่งประสบการณ์ของหนุ่มๆเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปรับชมแบบเต็มๆในคลิปด้านล่าง